วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่บังเกอร์อุดรธานีก็ นึกครึ้มอกครึ้มใจมาก็เลยเอา เครื่องยนต์ปั่นไฟโลกแตก ลิสเตอร์ แอล ดี หนึ่ง นะครับ สี่จุดเจ็ดห้า แรงม้าที่ สองพัน รอบระบายความร้อนด้วยอากาศหนึ่งสูบเนี่ยนะครับ เอามา สาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็อายุน่าจะประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปี มาพ่วงกับตัว Dynamo Generator ตัวสีขาวๆเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้เป็นของอิตาลี ไม่รู้ยี่ห้อไหนจำไม่ได้แล้วนะครับ อ๋ออ๋อจำได้จำได้ยี่ห้อซินโครอ่ะซินโคร คนขายบอกว่าแต่ป้ายมันหายไปแล้วนะครับ ยี่ห้อซินโคร คนขายบอกว่า เออมันทำในอิตาลี อันนี้ ตัว Dynamo Generator เนี่ยอายุประมาณ สิบเจ็ด ปี ก็แสดงความจำลุงยังยังดีอยู่เนาะ ยังไม่เป็นอัลไซเมอร์ <laughs> โอเค นะครับ ยังพอจำยี่ห้อได้บ้าง โอเค ทีนี้ไอ้เครื่องยนต์ตัวนี้นี่นะครับ มันมีถังน้ำมันความจุที่ประมาณ ห้า ลิตรนะ แต่ว่าลุงทดลองเดินต่อเนื่องเนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมง น้ำมันยุบไปก็ประมาณครึ่งถังเองนะครับ สี่ชั่วโมงใช้แค่ สองจุดห้า ลิตรก็ไม่เลวนะ เออ ใช้ได้ใช้ได้ มันประหยัดน้ำมันดีนะครับ แล้วก็ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันดีเซล หมุนเร็วก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นดีเซลเกรดดีนะ เป็นดีเซลยูโรมาตรฐานยูโรหนึ่งก็ได้นะ หรือไม่มีมาตรฐานเลยก็ได้นะ ลุงเคยเอาน้ำมันดีเซล ปัจจุบันน้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ย เป็นน้ำมันดีเซล เอ่อ รุ่นยูโรหนึ่งนะ แล้วลุงเก็บเอาไว้ประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้ว เป็นน้ำมันที่ว่าเติมลงไปในรถยนต์แล้วรถยนต์มันก็ไม่ติดแล้วน็อกแล้ว <laughs> ลุงก็เอามาใช้กับเครื่องปั่นไฟ มันก็เครื่องยนต์ตัวนี้มันก็ใช้ได้นะ มันกินน้ำมันได้สารพัดอย่างดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ดีเซลใหม่ๆนะ เป็นดีเซลเสื่อมสภาพก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ตัวนี้นี่มันจะปรับรอบอัตโนมัติด้วยการใช้ตัวตัวนี้ กาวานอมิเตอร์นะครับ ถ้าเราขันเข้า เออขันเข้าไปให้ให้ก้านเนี่ยก้านยาวๆมันโผล่มาเยอะๆเนี่ย มันก็เป็นการเร่งรอบนะครับขณะนี้ลุงเร่งรอบไว้ที่ประมาณ สองพันรอบนะก็แม็กซิมัมแล้วล่ะ ก็ได้โวลต์ออกมาที่นี่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ โวลต์นะ มันจะคงที่อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีการใช้โหลดนะครับ เครื่องยนต์มันจะเร่งรอบเองนะ ตอนที่มันเร่งรอบอาจจะมีควันดำนิดนึงทำนองนี้ขึ้นอยู่กับโหลดที่เราใช้ ถ้าโหลดไม่เยอะก็ควันก็ไม่ดำ <laughs> คือมันฉีดน้ำมันเข้ามากนะครับ แต่ว่าถ้ามันเดิน idle หรือไม่มีการใช้โหลดมันก็ไม่มีควันทำนองนี้นะครับ เครื่องยนต์นี้ก็ผ่านการซ่อมมาแล้ว ซ่อมเบื้องต้นนะครับ ก็คือเอามา ใหม่ๆนี่มันเยอะหมดเลย เพราะว่าประเก็นหมดอายุ เอามาเปลี่ยนประเก็นใหม่แล้วก็เปลี่ยน ไอ้ตัวนี้นะครับเปลี่ยนซีลที่แกนเพลานะครับทั้งหน้าหลังนะเปลี่ยนหมดละนะครับแล้วก็ บดวาล์วนะครับบดวาล์วแล้วก็ตั้ง clearance วาล์วใหม่ส่วนไอ้ที่มันมีรอยคราบน้ำมันข้างล่างเนี่ยมันมาจากถังน้ำมันนี่ถังน้ำมันนี่มันปิดไม่สนิทเพราะมันมีรูอยู่ตรงนี้อ่ามันมีรูอย่างนี้ไอ้เครื่องยนต์มันสะเทือนแล้วลุงเติมน้ำมันเต็มถังไง มันน้ำมันมันเต็มถังมันก็เลย กระชอกออกมาบ้าง <laughs> มันสั่นนะครับแต่โดยปกติแล้วในในภาพรวมไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับวิธีการติดเครื่องขั้นขั้นแรกก็คือว่าเราจะต้อง เอานี้ออก ฝาครอบนี้ออกนะครับ แล้วเราก็ใช้น้ำมันอเนกประสงค์นะครับจะเป็นโซเน็กสเปรย์หรือ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ก็ได้หรือเป็นการน้ำมันเครื่องธรรมดาก็ได้ มีน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบก็ฉีดไปที่ไอ้ตัวนี้นะไอ้ ไอ้กระเดื่องวาล์วทั้งไอดีและไอเสียนะครับเพื่อจะหล่อลื่นมันเพราะว่าในระยะแรกมันจะไม่มีน้ำมันมาเลี้ยงกระเดื่องวาล์วนะครับก็ต้องช่วยช่วยมันนะครับก่อนที่มันจะส่งน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงได้นะ มันก็ต้องอาศัยระยะเวลาพักหนึ่งเพื่อไม่ให้เครื่องสึกหรอแล้วก็ใช้น้ำมัน อเนกประสงค์หรือการน้ำมันเครื่องหยอดมันเลยฉีดมันอย่างเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ปิดฝานะครับจากนั้นก็ยกอ่าอันนี้วาล์วนี่คือ engagement ก็คือว่า อ่า ก้านนี้มันก็ทำให้วาล์วทำงานเป็นปกตินะครับคือมีกำลังอัดมีจังหวะคาย นะครับมีจังหวะดูดแล้วก็สับมันยกวาล์วขึ้นแล้วยกวาล์วขึ้นตำแหน่งนี้มันค้างคือยกวาล์วขึ้นได้มันต้องผลักไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งอ่าเราก็ต้องขยับมูเล่หน่อยนะครับเออ การขยับมูเล่เราก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวเนี้ยตัวเนี้ย อ่ะตัวมือหมุนเนี่ย สอดเข้าไปที่นี่นะครับแล้วก็เอา มือเนี่ย หมุนช่วยหน่อยนะครับขยับมูเล่ให้มัน เคลื่อนที่ที่นิดหนึ่ง แล้วคอยดูว่ามันลงไหมแล้วขยับต่อไปอีกนะครับลงไหม อ่ายังไม่ลงขยับต่อไปอีกลงไหมโอ้ลงแล้วเห็นไหมครับ ลงแล้วเนี่ย มันลงแล้วนะครับอันนี้คือ เอาวาล์วลงนะ engagement พร้อมที่ติดเครื่องอันนี้ก็คือยกวาล์วขึ้นตอนนี้เครื่องยนต์จะไม่มีกำลังอัด จะเห็นว่าเราจะสามารถหมุนมูเล่หรือมือหมุนได้ได้อย่างเบาแรงนะครับแต่เบาแรงของลุงเนี่ย ผู้หญิงก็ทำไม่ได้นะต้องเป็นผู้ชายที่แข็งแรง ส่วนผู้ชายแก่ๆอย่างลุงเนี่ยก็ทำได้แต่ต้องทำแล้วก็หอบไป เห <laughs> นื่อยไป <laughs> เอานะเราจะลองหมุนดูนะถ้าเรามาถูกทางแล้วเราเราใช้เราหมุนมือหมุนเนี่ยนะตามเข็มนาฬิกานะครับมันจะมีเสียงปั๊มเนี่ยทำงาน นะปั๊มเนี่ยเรายกยกขึ้น engagement เหมือนกันนะยกขึ้นเพื่อให้กลไกของปั๊มเนี่ยมันไปสับกับตัวตัวชาร์ปนะครับอย่างยกขึ้นอย่างนี้นะ ไปสับกับตัวชาร์ปหรือแกนเพลาของเครื่องยนต์แล้วมันก็จะเริ่มทำงานเมื่อ flywheel หรือก้านหมุนเนี่ยมันมันมันหมุนตามเข็มนาฬิกา มันจะมีเสียงดังแชะแชะแชะคือเสียงฉีดน้ำมันของปั๊มตามจังหวะว่าองศาการจุดระเบิดนะครับ ถ้ามีเสียงแชะแชะแชะเกิดขึ้นแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว แต่ถ้ามันไม่มีเสียงแชะแชะเกิดขึ้น เรามาผิดทางหรือไม่ก็เครื่องพังแล้ว <laughs> มีสองอย่างคือมันไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะอ้าวจะมีแชะแชะไหมเนี่ย โอ้มี อย่างเงี้ยนะครับ เรามาถูกทางแล้ว แต่ว่าจะถูกทางอีกทีหนึ่งคือติดเครื่องเลย พอเรามาถูกทางแล้วเราหมุนให้เร็วขึ้น แล้วก็โยกตัวนี้ลงมากลับมาที่ กลับมาตำแหน่งเดิม คือยก ยกยกวาล์วลง นะเมื่อยกยกวาล์วลงแล้วเครื่องยนต์จะมีกำลังอัด มันก็จะจุดจุดระเบิดทันทีนะครับพอมันจุดระเบิดแป๊ะแรกเนี่ย ปังแรกเนี่ยครับ ควันก็จะออกมาใช่ไหม อ่าพอแป๊ะแรกปั๊บเราให้รีบดึงตัวเนี้ยออกเลยนะ ถ้าเราดึงช้าเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะตีมือเรา เราอาจจะรับบาดเจ็บหรือแขนหักนะครับ ต้องระมัดระวังจุดนี้นะ รีบดึงออกมานะครับ อย่าตกใจนะ เออทำไปนานๆเขาจะชินไปเองแหละ <laughs> โอเค แล้วเวลาจับก้านวาล์วจับไอ้มือหมุนเนี่ยจับอย่างนี้นะ จับอย่างนี้นะครับ เออไม่จับอย่างนี้ จับอย่างนี้นะ โอเค จับอย่างนี้ แล้วก็หมุนไปโยกไปอย่างนี้นะครับ เพราะเหตุผลให้จับอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้คลายมือออกได้อย่างรวดเร็ว ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันสะบัดหรือตีมือ มือเราจะได้ไม่บาดเจ็บ นะครับ โอเคนะ เวลาจะดับเราจะดับเครื่องเนี่ย ให้เราปิด ตรงนี้ลงนะครับ ปิดไอ้กลไกการทำงานของตัวปั๊มหัวฉีดเนี่ยนี้ลงในตำแหน่ง แนวราบ มันจะไม่ทำงานปั๊มหัวฉีดไม่ไม่ทำงาน เมื่อไม่ทำงานแล้วเนี่ย น้ำมันจะไม่ไปฉีดไปเลี้ยงห้องเผาไหม้ เครื่องยนต์จะดับไปเองค่อยๆดับ ดับช้าๆนะครับ มันจะดับไปเองนะ โอเค ก็แบบนั้นว่าจบพิธีกรรมนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะ เดี๋ยวลุงจะติดเครื่องให้ดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ตามสมควรนะครับแล้วก็เสียงดังไม่สักครู่เนี่ยดังชัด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 คล้ายๆเครื่องจะพังเนี่ยมันมาจากอาการสะบัดของโซ่ของตัวฟอกลิฟต์ตัวนี้นะครับมันสะบัด นะครับไม่ไม่ใช่ ดังมาจากในเครื่องนะ ถ้าดังมาจากในเครื่องเนี่ยแสดงว่าชิ้นส่วนกลไกมันแตกหักพังแล้ว <laughs> ทำนองนี้นะครับโอเคสวัสดีครับ